สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องอิคิวซัง channel แล้ววันนี้เราจะมาซื้อเป็ดย่างเกลือนะครับ แล้วก็ไปกินกันที่บ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชม น่ากินมากเลยนะครับ อย่างน่ากินเลยครับท่านผู้ชมดูดิ น้ำลายใหญ่เลยครับ เมนูของเขาคือเยอะแยะนะครับ มากมายก่ายกองเลยครับ โทรสั่งล่วงหน้าได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเขากำลังสับไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปกินเป็ดย่างที่บ้านกันเลยนะครับ
One hour later.
ร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมืองนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมโทรสั่งสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมน่ากินมากครับหนังน่าจะกรอบนะครับท่านผู้ชมดูได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ รอบนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรายการอิคคิวซังพาเที่ยวพากิน ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอิคคิวซัง channel นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ ชื่อร้านว่าเป็ดย่างดอนเมืองนะครับ อยู่แถวแถวข้างๆ โรงเรียนมณิตานุเคราะห์นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านผู้ชมเป็นร้านเปิดใหม่นะครับ น้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับรอดูนะครับอิคคิวซังพาเที่ยวพากินคลิปหน้า จะพาไปกินพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมนะครับบ๊ายบายวู้วู้